โรนัลโดสูบยาเยอะเกินไปหรือเปล่า ถึงพูดเรื่องเหลวไหลแบบนั้นออกมา มาบอกว่าลีกซาอุนั้นดีกว่าลีกอื่นๆต่างๆ นานาเพียงแค่ปีเดียวเนี่ยนะ ไม่ใช่แล้วโรนัลโด แล้วจู่ๆที่โรนัลโดออกมาวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าซาอุนั้นดีกว่าเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ก็เพียงเพราะเมสซี่ย้ายไปโรนัลโดเลยขอข่มเพื่อเรียกร้องความสนใจอู้หูล่าสุดนะครับแหมเป็นนักเตะที่ชื่อว่ามิเชลลาฮูดนะครับอดีตนักเตะที่ค้าแข่งในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สวนกับโรนัลโดโคตรรุนแรงเลยครับ ล่าสุดพี่โดเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์แล้วครับ บอกว่าลีกซาอุเนี่ยดีกว่าหลายๆลีกนะครับ โดยเฉพาะเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ที่เมสซี่นั้นอยู่เนี่ยนะครับ ดีกว่าเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์และเขายังบอกอีกว่าตัวเขาเองจะไม่กลับไปเล่นในลีกยุโรปอีกแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่นั้นไม่พัฒนา drop ลงอย่างเห็นได้ชัด เว้นแต่พรีเมียร์ลีกที่นำหน้าทีมอื่นๆเขานะครับ และยังบอกอีกว่าการที่โรนัลโดก็คือตัวเขาเองเนี่ยนะครับ มาเล่นที่ลีกซาอุเลยเป็นแรงดึงดูดทำให้นักเตะคนอื่นๆเข้ามาซึ่งไอ้ตรงนี้นะไอ้ตรงแรงดึงดูดเนี่ยผมว่าจริง ล่าสุดโรนัลโดนั้นโดนอดีตนักเตะเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ ถามจริง ๆ นะโรนัลโด แกสูบยาเยอะเกินไปหรือเปล่า มันเป็นคำพูดที่โคตรจะเหลวไหลเอามากๆเลยนะ ที่จะบอกว่าซาอุดิโปรลีกจะเหนือกว่าลีกนั่นลีกนี่ลีกฮอลแลนด์ลีกตุรกี โดยเฉพาะเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เพียงแค่เวลาปีเดียวเนี่ยนะโด คำพูดของโรนัลโดมันเกิดขึ้นหลังจากที่ลีโอเนลเมสซี่เพิ่งทำการเปิดตัวกับอินเตอร์ไมอามี่ยังไงล่ะ ไม่นานหลังจากที่เมสซี่พูดเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าจะนำเกมการเล่นระดับโลก มาอย่างที่นี่ในช่วงก่อนที่ทวีปอเมริกาเหนือจะได้จัดฟุตบอลโลก 2026 โรนัลโดก็ออกมาพูดแบบนี้ ที่เขาพูดแบบนั้นเนี่ยเรื่องของซาอุดีกับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ก็เป็นแค่เพราะลีโอเนลเมสซี่ยังไงล่ะ คือโรนัลโดเนี่ยเขาอยากเป็นที่สนใจ คุณล่ะครับ คิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร ส่วนตัวผมนะไอ้เรื่องดึงดูดอะพลังของโรนัลโด ผมว่าจริง100%เว้ยแต่เรื่องอื่นผมไม่ออกความคิดเห็นคุณนะครับ คิดเห็นอย่างไร เมนมาบอกกันหน่อยสิครับ และสัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศไทย หรือ www.suzuki.co.th ล่ะครับ